Wow.
Bass in your face.
สวัสดีครับผมพบกับ Chaiya Diy ทำเองได้ง่ายเดียวแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบทดลองนะครับน้ำยาขัดเงานะครับที่ใช้อุปกรณ์นะครับของใช้ในบ้านนะครับมาผสมกันแล้วออกมาเป็นสูตรนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมนี่ครับผมจะมาทดสอบในห้องเครื่องยนต์ของเราก่อนนะครับผม พอแต่นี่มันจะสีมันก็จะซีดๆใช่ไหมครับมันก็จะไม่ค่อยเงาใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองมาเช็ดให้ทั่วเลยในห้องเครื่องนะครับอะไรที่เป็นพลาสติกดำๆเนี่ยนะครับ เช็ดให้หมดเลยนะครับผมจะลองเทสดูนะครับว่ามันจะเงางามไหมเป็นไงครับ เงายังแวบเลยเนาะมันใช้ได้เลยเนี่ยถูไปสองสามรอบเป็นไง เออมันทั่วแล้วนะครับเห็นไหมครับ เงาแล้วเนี่ย เออใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เออไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะใช้กันได้จริงๆอะไรที่ดำๆเนี่ยเช็ดปุ๊บมันยิ่งดำยิ่งเงายิ่งงามนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม มาถูให้น้ำใจเลยดูดิ แหมแจ่มแจ่มครับแจ่ม แจ่มเลยทีเดียวครับ มาโอ้ยสวยงามไหมครับเห็นไหมครับ ก็สูตรนี้จะบอกให้นะครับก็คือสูตรเดียวกับที่ผมได้ทำคลิปทำน้ำยาเคลือบยางรถยนต์นะครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆไปดูนะครับเนี่ยครับปกนี้นะครับไปดูวิธีการทำได้เลยครับทั้งเงาทั้งดำนะครับต้นแดดต้นฝนนะครับ นะครับส่วนที่เหลือเห็นไหมผมจะเอามาทานี่เลยครับลองทาตะแกรงหน้ารถยนต์ของเรานะครับเห็นไหมสีมันจะ ซีดๆมันซีดต้องเวลาโดนลงโดนแดดเลยนะมันแดดเลียนะฮะ ถูให้ทั่วนะครับเดี๋ยวจะไล่ถูให้หมดเลยนะครับ ทดลองน้ำยานี้หน่อยนะครับ พลาสติกดำๆพวกนี้นะครับ เนี่ยแหละตัวนี้มันจะโดนแดดเลียเยอะแล้วสีมันจะซีดใช่ไหมครับเอาแว็กมาทาแป๊บเดียวจริงไอ้แว็กที่เราซื้อในท้องตลาดทั่วไปนะครับก็คือ ไม่ถึงอาทิตย์หรอก เดี๋ยวก็ซีดหมดแล้วไม่กี่วันนะโดนน้ำก็ซีดหมดแล้ว ก็ตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับเห็นไหมมันจะ เวลาโดนแดดมันก็จะซีดนะฮะเดี๋ยวเราก็ ทดลองทาให้ทั่วให้หมดเลยนะครับทั้งสองข้างแล้วก็นี่ ขอบกระจก เห็นไหมมันก็จะดำๆเหมือนกันแล้วก็ทาให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับหลังจากทิ้งไว้ให้มันแห้งสักพักหนึ่งครับโอ้โหโคตรเงาโคตรดำเลยนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ลองไปทดลองทำกันดูนะครับได้ผลเป็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการทำไว้นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปดู วิธีการทำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม